เราก็แก่ได้ในวันหนึ่ง เด็กหนึ่งขวบขี้และเยี่ยวใส่กางเกง พ่อแม่ให้อภัยลูกได้ แต่คนแก่อายุแปดสิบ ขี้และเยี่ยวใส่กางเกง กลับถูกลูกของตัวเองตำหนิ เด็กหนึ่งขวบ มีพ่อแม่เตรียมอาหารไว้ให้กินทั้งสามมื้อ โดยไม่ต้องกังวล แต่คนแก่อายุแปดสิบกลับกังวลว่า ลูกคนไหน จะเลี้ยงดูพ่อแม่ได้บ้าง เด็กเจริญเติบโตอย่างไร คนแก่ก็ทรุดโทรมและเสื่อมสภาพไปตามนั้น ท่านไม่ได้หลงลืม แค่เพียง กลับไปสู่สภาพของทารกอีกครั้งเท่านั้น หากท่านลืมเรื่องราวในอดีต ลืมว่าเพิ่งกินข้าว ลืมว่าจะพูดอะไร ขอให้คุณจงอดทนในการดูแลเอาใจใส่ เพราะนี่เป็น วัฏจักรการเวียนกลับของชีวิตอีกครั้ง นี่คือ ความยุติธรรมของเบื้องบนที่ให้โอกาสลูกๆได้มีโอกาสตอบแทนพระคุณของพ่อแม่ คุณควรดีใจ เหมือนที่พ่อแม่ดีใจ ที่ได้เลี้ยงดูคุณ ลูกๆทั้งหลาย ร้อยพันความดี ความกตัญญู ควรต้องมาเป็นอันดับแรก จงดูแลคนแก่ในบ้านให้ดี เพราะเราก็แก่ได้ในวันหนึ่ง